สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนค่ะ พ้อกับทิพย์อีกแล้วกับแซบนัวครัวอีนางทิพย์นะคะ บ่ได้เฮ็ดคลิปห่างหายไปโดน คิดฮอดพี่น้องหลายค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ทิพย์ได้เมนูตำกุ้งสดมายั่วพี่น้องคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ บ่ได้เฮ็ดคลิป อู้ โดนแล้วพี่น้อง จนลูกสามแล้วพี่น้องค่ะ มา บ่เว้าหลายยายห่าง ขออนุญาตโซยค่ะ มาเด้อค่ะ มากินนำทิพย์ ตำกุ้งสดแบบรสจัด แล้วก็จะมีผักสลัด แล้วก็ดอกกระเจี๊ยบ เว้าไปน้ำลายแตกไป มาค่ะ มากินแซ่บๆ นำกัน อู้ เห็นบ่คะ แล้วก็จะมีขนมจีนนะคะ นี่ บอกแล้วว่าที่ห่างหายไปนานคิดถึงพี่น้อง ก็เลยตั้งเค้า ลูกก็ใหญ่แล้ว ก็เลยอาจสิมีเวลามาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง โซ่กินอ่างคือเก่าพุ้นนะ น้ำอยู่ข้างล่างนะคะ เพราะว่าจานเป็นเติงเหลิงเติงเหลิง ครับ กุ้ง เสียงพี่เบ๊บรดน้ำต้นไม้กับปาปีอยู่ข้างๆ แซ่บค่ะ ครับ น้ำอยู่ข้างล่าง กินพวกนี้มันต้องแบบว่า อย่าตำใส่กัน เอามาจิ้มเอา จั่งแซ่บ <laughs> หาน้ำ บ่ได้เฮ็ดคลิปโดน คิดฮอด คิดฮอดพี่น้อง ต่อไปนี้เราจะเจอกันอยู่บ่อยๆ นะคะ <laughs> เดี๋ยวพยายามลงคลิป เว้าคุยกับพี่น้องคือเก่าค่ะ กุ้งสด น้ำมันมาขอนอยู่ทางพี้หมด
นี่ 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 ต้นไม้อยู่นี่
แบบแซ่บ แบบแก่ ซื้อมาแต่โดนแล้ว แก่คาตู้เย็น แบบแซ่บ ขออนุญาตด้วยค่ะ กินอย่างเดียว <laughs> กินอย่างเดียว บ่มีหยังบอกกับพี่น้องเลย ครับ ได้หยังกินแลงเนาะจ้ะพี่น้องขา มาเด้อ มากินนำทิพย์ อันนี้ แล้วแลงเลยเนี่ย มากินข้าวอีก ยั่วๆ เสียดายผักไม่หน่อย อันนี้ที่คือว่ามันแก่แล้ว แซ่บเวอร์ ดอกกระเจี๊ยบ กุ้งสองตัว กุ้งสดๆค่ะ มาเด้อค่ะ จวดๆ เต็มปากเต็มคำ ตามด้วยขนมจีน แซ่บเวอร์ แซ่บไก่ หนังไก่ ทั้งกินทั้งไห้ <laughs> แซ่บทั้งเผ็ด เอาเผ็ดก็บ่แซ่บ แซ่บแฮง สองตัว แซ่บ คำสุดท้ายสั่งลาพี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้า จะพยายามทำคลิปเว้าคุยกับพี่น้องคือเก่าค่ะ คิดฮอดพี่น้องหลายหลายพี่น้องค่ะ เดี๋ยวจะพยายามเฮ็ดคลิปกินแล้วก็ลงคลิปเด็กๆ อัปเดตให้ป้าๆน้าๆดูนะคะ แต่ว่าตอนนี้ทิพย์เลี้ยงสองสาว คือคนโตกับคนสุดท้าย ส่วนคนกลางอยู่กับป้าเขา เอาบ่ไหวค่ะพี่น้องค่ะ หลายคน ทั้งป้าเพิ่นติดหลานพร้อม หลานก็ติดป้า บ่ติดพ่อกับแม่ โอเคค่ะ ขอบคุณความคิดฮอด แล้วก็กำลังใจที่พี่น้องส่งเข้ามาให้นะคะ ไว้พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย